ดูสิ
น้องเมย์มาล้างหน้า
โอ้โห
โจ
รูปนี้คือใส่ฟันปลอม <laughs> รูปนี้คือมีใส่ฟันปลอมนะคะ สวยก็สวยไหม หาว่ามีมีจะมาแปลงเพศสุดฤทธิ์ไม่ใช่ทุกคน
อ่านโปรโมชั่นเลย มีผักกีก็มีเนี่ย
ไหนผากี
ผักกีนี่ไง
<laughs> นี่ค่ะทุกคนผากีตกแต่งช่องคลอดนะคะ เรามาดูราคากันดีกว่า เท่าไหร่นะคะหมอแดง เอ้ยหมอติ๊ก
24,000เอ้ย 45,000
นี่เหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ามีแบบ
ทุกคนใครอยากผ่ากีนี่
ข้างนอกกับข้างในมีสองราคาเลย
จะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนียนนะ
ผักกีก็มีจริง
ผ่ากีมีอยู่จริงเด้อที่คลินิกนี้ ไม่ได้ดัดฟันนะคะทุกคน อันนี้คือใส่ฟันปลอม ดูสิ เอาดีๆ เขาบอกว่าถูกจังอ่ะ มันเป็นโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
ใช
มันมี่แค่ช่วงนี้เหรอแม่ เดี๋ยวก็ไม่มีแล้วก็1 ตุลาถึง 25 ธันวา
ใช่
25 ธันวาเท่านั้น รีบมาผ่าเร็ว เชียงใหม่ เชียงใหม่ ฟันปลอมสวยอ่ะ
ๆอันนี้เดี๋ยว ล้างหน้าเลยอะไรนะ
นะคะ
ไม่ก็คือเดี๋ยว
มาชิตา
หนู
นี่ คลินิกนี้
หนูเมย์มาเลยหมอจะทำให้แล้ว
มีมีมา วันนี้มีมีมาขอบคุณ
เอาเลย ล้างหน้าเลย เดี๋ยวใครถูกก็มี
และนี่คือดอกช่อดอกไม้ที่มีมีมาขอบคุณเด้
เออ
ต้องขอบคุณพี่ ใบตองนะคะ ที่ช่วยทำกระเช้าให้มีมี
ระหว่างที่รอ
มีมีบอกได้ใส่ฟิลเตอร์เด้อ